สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับรายงานสดจากประเทศเกาหลีใต้นะครับจากเมืองอินชอนครับโดยบีแหลมสิงห์นะฮะวันนี้ก็มาเจอกันในช่วงเช้าเหมือนเดิมนะครับแม่ที่นี่เนี่ยตอนนี้ เก้าโมงครึ่งแล้วครับเราก็ออกมาทำงานกันอย่างขยันขันแข็งนะครับ นะฮะก็วันนี้เนี่ยแยกกันไปทำงานอย่างเมามันเลยนะครับทีมงานของเรามาอยู่ที่นี่กันสามท่านด้วยกันนะครับคุณโหน่งเนี่ยไปตั้งแต่หกโมงเช้านะครับวันนี้ไปดูวอลเลย์บอลนะครับแล้วก็ พี่จุ้ยคิวทองนะฮะพี่ใหญ่ของทัพของเราตอนนี้ก็ไปถ่ายกอล์ฟตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะครับ ส่วนผมนี่ก็เพิ่งตื่นครับ <laughs> ตามสไตล์นะฮะวันนี้เดี๋ยวเตรียมที่จะไป ผมเนี่ยมีภารกิจก็คือไปหาคุณเกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับซึ่งว่ากันว่าเป็นคนที่เนื้อหอมที่สุดอีกคนหนึ่งในชั่วโมงนี้นะฮะเพราะว่าแม่ตอนนี้เนี่ยแกทำอะไรก็เนียนไปหมดครับคนราศีมังกรครับเมื่อวานนี้นำทีมชาติไทยถลกหนังมังกรนะครับ สองประตูต่อศูนย์ครับเกิดมา ไม่เคยพบเคยเห็นครับ ทีมชาติจีนอุดในการเจอกับทีมชาติไทยครับ <laughs> นะฮะก็มีโอกาสได้พูดคุยครับกับแฟนฟุตบอลผ่านทาง Facebook หลายท่านเลยทีเดียวครับว่าที่ดูอยู่เนี่ยมันมันถูกหรือเปล่านะฮะใส่เสื้อถูกหรือเปล่านั่นเป็นเรื่องจริงนะครับที่เกิดขึ้นนะฮะใน โลกฟุตบอลในยุคปัจจุบันนะครับเกมเมื่อวานนี้สนามแข่งขันไกลมากนะครับ <laughs> ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างไกลครับนักข่าวก็ ตุปะตุเปครับกว่าจะถึงที่พักกันนะครับแต่ว่าทุกคนมีความสุขครับเมื่อเห็นทีมฟุตบอลทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายได้สำเร็จแล้วนะครับการยิงสองประตูครับของอดิศักดิ์ไกรสรครับแหม ถือว่าแจ้งเกิดได้อย่าง เต็มภาคภูมิจริงๆนะครับในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับก็ถือว่ากองหน้าทีมชาติไทยทั้งสองคนนะฮะทั้งชนานันท์ป้อมบุปผาซึ่งเป็นนักกีฬาที่เล่นได้ ใช้เวลาเร็วที่สุดครับในการแข่งขันครั้งนี้คือแปดนาทีนะฮะแล้วก็ต้อง พักไปนะฮะก็สามารถทำประตูได้แต่อดิศักดิ์ซึ่งเป็นตัวหลักมาโดยตลอดนะครับก็ทำสองประตูครับให้กับทีมชาติไทยเอาชนะไปได้ซึ่ง ภายหลังการแข่งขันนะครับโค้ชซิโก้ก็บอกเลยครับว่า นี่เป็นเกมที่เขาก็ตกใจเหมือนกันครับว่าทำไมจีนมาเล่นเกมรับแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยวันเมื่อวานนี้นะฮะก็มีนักข่าวจีนเนี่ยพยายามครับมาทำข่าวมาขอสัมภาษณ์ตัวเขานะฮะแล้วก็ขอสัมภาษณ์อดิศักดิ์เพราะว่าเคยยิงจีนมาแล้วก็ในระดับสโมสรก็เคยยิงสโมสรของจีนด้วยนะฮะก็โค้ชซิโก้ก็เลยเอานักฟุตบอลคนอื่นมาให้สัมภาษณ์ซะเลยครับโดยให้อดิศักดิ์บอกว่าอดิศักดิ์พักผ่อนอยู่นะฮะก็เป็นการสับขาหลอกเล็กน้อยถึงปานกลางครับไทยชนะ สองศูนย์ นะครับเข้าไปเจอกับทีมชาติจอร์แดนนะฮะที่ต่อเวลาแล้วเอาชนะคีร์กิสถานมาได้สองประตูต่อศูนย์นะฮะในช่วงของการ ต่อเวลานะครับ ก็ทาง ชัยชนะในครั้งนี้นะครับทีมชาติไทยก็รับเงินอัดฉีดไปตามสไตล์นะครับก็รับไปตอนนี้เนี่ยเท่าไหร่อย่าเพิ่งไปตกใจครับแต่เนี่ยใจผมเลยครับอยากให้ได้เหรียญทองครับจะได้เห็นกันไปเลยครับว่าห้าสิบห้าล้านมันเป็นอย่างไรนะอัดฉีดกันให้ยับเลยครับตอนนี้รู้สึกมีความสุขกันเหลือเกินครับในการอัดฉีดนะฮะยิ่งทีมฟุตบอลหญิงบอกว่าถ้าได้แชมป์จะอัดฉีดมโหฬารบานฤทัยครับมากมายมหาศาลนะครับถึง ยี่สิบสอง ล้านบาทนะครับเป็นการอัดฉีดที่ คนที่ออกข่าวก็สิ้นคิดนะฮะก็ต้องพูดกันอย่างนั้นนะฮะมันมีสิทธิ์เป็นไปได้นะครับแล้วก็อย่าอย่าคิดว่าการการที่มาให้มาตั้งตรงนี้นะครับมันเป็นเรื่องล้อเล่นนะครับมันเล่นในเรื่องความรู้สึกของนักกีฬาซึ่งทุกคนเนี่ยเขารู้ดีครับ ทุกคนมีสมองนะฮะ <laughs> แล้วก็คงจะคิดได้ครับว่ามันมันมันเป็นไปไม่ได้นะฮะในเรื่องของฟุตบอลหญิงนะฮะส่วนฟุตบอลชายอัดฉีดมาเลยครับนัดล่าสุดนี่ก็รับไปนะฮะหนึ่งล้านสามแสนบาทนะครับแม่นายกสมาคมไม่อยู่เนี่ยฟอร์มบอลไทยดีจริงๆครับเหลือเชื่อนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยมีตัวแทนมานั่งชมอยู่ครับก็คือเปาหนอมครับ <laughs> แกมานั่งอยู่ครับนั่งใกล้ๆนักข่าวด้วยนักข่าวนั่งกันเงียบเก็บเลยนะฮะกลัวกรรมการครับแปลกๆครับ มาดูทางฝั่งการให้สัมภาษณ์ของโค้ชจีนบ้างครับก็คือฝูโป้นะครับที่ต้องนำมานำเสนอนิดนึงครับก็เพราะว่าโอ้ผมเห็นปฏิกิริยาของผู้สื่อข่าวจีนนะครับที่ยิงคำถามไปยังฝูโป้นะครับก็ผมฟังไม่ออกครับว่าเขาถามอะไรนะครับแต่ว่าการกระหน่ำยิงคำถามก็รู้เลยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับทีมจีนซึ่งมีมีประชาชนเนี่ยเยอะที่สุดในโลกนะครับแต่ว่าทีมฟุตบอลเนี่ยเข็นยังไงก็ไม่ขึ้นนะฮะก็ฝูโป้ก็ตอบเลยครับบอกว่า เขาแปลแล้วนะฮะเรียบร้อยอันนี้นะฮะออกมาก็บอกว่าเกมนี้เนี่ยมันเน้นตั้งรับครับแล้วก็สวนกลับนะฮะงงไปหมดเลยครับ <laughs> นะแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนไปนับตั้งแต่ พวกเขาเนี่ยเหลือสิบคนนะครับแล้วการที่มาเสียประตูเร็วตั้งแต่นาทีที่หนึ่งนะฮะของครึ่งเวลาหลังเนี่ยมันทำให้เล่นยากมากแล้วก็ขอชื่นชมว่านักฟุตบอลทีมชาติไทยชุดนี้เนี่ยมีความแข็งแกร่งและที่สำคัญเนี่ยมีความคล่องตัวสูงมากนะครับจนพวกเขานั้นวิ่งไล่ไม่ทันนะครับฝูโป้เนี่ยดูจาก ฮวงจุ้ยแล้วเนี่ยนะฮะ ก็คงก็ต้องออกครับ <laughs> ดูแล้วสภาพนี้นะไม่น่ารอดนะฮะก็ นี่เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่นะครับของ ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับเข้าไปเจอกับจอร์แดนนะครับเตะวันอาทิตย์นี้นะครับส่วนวันนี้นะเราจะมีเกมสำคัญอีกหนึ่งเกมครับก็คือฟุตบอลหญิงนะครับฟุตบอลหญิงจะ หลังจากที่ทำสถิตินะครับ เข้าสู่รอบสองเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เอเชียนเกมนะครับจะเจอกับเวียดนามนะครับที่โกยางสเตเดียมนะครับ สิบสี่นาฬิกาวันนี้ช่องสามถ่ายทอดสดนะครับผมก็ไม่รู้ครับว่าตอนนี้เนี่ยมันจอดำจอแดงจอเขียวจอเหลืองยังไงผมไม่ทราบนะฮะแต่ว่า ตามรายงานตอนนี้ในช่องสามถ่ายทอดสดอยู่นะครับก็วันนี้ เมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยมีแถลงข่าวที่ซองโดเพสเซ็นเตอร์นะครับโค้ชหนึ่งนะครับหนึ่งฤทัยสะทองเวียนนะครับก็มาเลยครับชื่อเล่นเด็กๆชื่อโย่งนะครับก็เดินมากับ ไมดุกชุงนะฮะซึ่งเป็นโค้ชชาวเวียดนามนะครับก็มา แถลงข่าวนะครับอย่างเป็นทางการกันก่อนที่จะเจอกันนะครับโค้ชหนึ่งก็บอกว่าจุดเด่นของเวียดนามเนี่ยคือบุกดีบุกแล้วเร็วด้วยนะครับเพียงแต่ว่าขาดความแม่นยำ ประเด็นก็คือ นักกีฬาเราห้ามประมาทเพราะว่าไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจจะไม่แม่นครับ อาจจะแม่นวันที่เจอทีมชาติไทยก็ได้นะครับแล้วก็เวียดนามชุดนี้มีสไตล์การเล่นที่ดีแล้วก็เน้นในระบบของทีมเวิร์กนะฮะทีมค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะครับแล้วถ้าโค้ชหนึ่งก็บอกว่าถ้ายืดเยื้อจนถึงจุดโทษ ก็เลือกนักฟุตบอลที่ความมั่นใจและสมัครใจของนักฟุตบอลเป็นหลักในการเข้าไปยิงประตูนะครับเคยจำได้ครับว่าทีมชาติไทยสาวของเราเนี่ยยิงจุดโทษแพ้เวียดนาม ในซีเกมลาวนัดชิงชนะเลิศนะฮะยิงสามคนยิงไม่เข้าเลยครับแพ้ ศูนย์สาม จะเป็นลมเหลือเชื่อจริงๆนะฮะก็พรุ่งนี้นะฮะวันนี้นะฮะขออภัยนะครับก็จะลงเล่นสิบเอ็ดตัวจริงของไทยครับก็คือวราพรบุญสิงห์นะครับกองหลังก็คือวารุณีเพชรวิเศษดารัตช่างปลูกนะครับศีรษะจะไม่เหมือนคนอื่นครับคนนี้นะฮะแล้วก็ณัฐการชินวงศ์สุนิสาสร้างไทยสงฆ์ครับ ขยับขึ้นมาที่แผงกลางครับถึงแผงหน้าก็มีพิกุลเขื่อนเพชรนะครับวิไลพรบุตรด้วงนะครับ ศิลาวันอินตะมีนะครับรัติการทองสมบัตินิสารมเย็นแล้วก็ม้าเหล็กของเราครับกาญจนาสังเงินนะครับ คือผมได้นั่งดูฟอร์มของเวียดนามเนี่ยเวียดนามนี่ไม่มีม้าครับ <laughs> แต่ของเรามีม้าครับก็คือการจนาสังเงินครับคอยดูการขึ้นเกมทางด้านขวาของเธอนะครับส่วนเวียดนามนะครับก็ คงจะไม่ประกาศรายชื่อสิบเอ็ดตัวจริงครับเพราะว่าแค่ชื่อประตูก็ จะเป็นลมแล้วครับแด่งที่เทือตรินนะครับก็จะเป็นนายประตูนี่เป็นจอมเก่านะครับส่วนกองหลังเนี่ยก็คือเหวียนที่งอกอันเนี่ยเป็น เซนเตอร์ฮาฟนะครับส่วนเกมที่จะขึ้นเกมขึ้นมานะครับก็คือเหวียนทิทูเยดดุงกับเหวียนทิฮุงนะฮะสองคนนี้เป็นตัวขับเคลื่อนเกมนะฮะก็เชื่อว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดครับทีมชาติไทยเราน่าจะย้ำแค้นได้สำเร็จนะครับนี่เป็นไฮไลท์สำคัญของเอ่อเมื่อวานแล้วก็วันนี้นะฮะที่นำมาฝากกันจากอินชอนนะครับและเดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะเรากลับมาพบกันใหม่กับการรายงานนะครับวันนี้ บีแหลมสิงห์ครับรายงานจากอินชอนครับแล้วก็แน่นอนครับภาพถ่ายจากพี่จุ้ยคิวทองนะฮะวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ